ก็ ถามไปก็เท่านั้นน่ะ เหมือนฝนตกทำไมถามไปก็เท่านั้นน่ะ ตั้งแต่ฝนตกแล้วได้ประโยชน์อะไร เอาประโยชน์จากฝนดีกว่า หรือจะแก้ปัญหามันยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วเกิดมาเพื่ออะไร อย่างเงี้ยมาเรียนรู้อริยสัจสี่ เพื่อจะไม่ต้องเกิดอีกเพราะเกิดเนี่ยทุกข์ไหมล่ะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายทุกข์ไหม ใครๆในโลกนี้ก็ต้านทานสิ่งเหล่านี้ไม่ได้พรหมก็ต้านทานไม่ได้ ใช่ไหม พระองค์ก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ พรหมปรารถนาไม่ให้แก่ก็ต้องแก่ ปรารถนาไม่ให้เจ็บก็ต้องเจ็บ ท้าวเวสปจิตติป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก นะ พระศาสดาก็ตรัสเทวดาก็แก่เจ็บตายหมดน่ะ เราจะหนีไปภพไหนอ่ะ คติห้าพระเจ้าก็เห็นหมดละมีแค่เนี้ย ไหนจะไปภพไหนที่จะรอดไม่รอดสักภพหนึ่ง หนีไปเป็นพรหมไปเป็นเทวดา ตายแล้วก็ไปสู่นรกอีก จะพ้นนรกทั้งทีเอ๊ะ พ้นไม่สุดอีกแล้ว มันมันก็ต้องเป็นอริยบุคคลน่ะต้องหนีทางนี้อ่ะ จะหนีความตายหนีทางไหน นะใช่ไหม แต่คนคนไม่ได้ไม่ได้ศึกษาทางนี้มันก็จะมองเรื่องการ การไม่ตายเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ คนเราจะไม่ตายได้เหรออย่างเงี้ย ก็เพราะไม่มีใครมาคิดไง แต่ความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยคิด ดังนั้นปุถุชนทั้งหมดเนี่ยเขาจะไม่คิดเรื่องจะแก้ปัญหาความตายหรอก เพราะมองว่าเป็นธรรมดาใครก็ต้องตายไง และบางทีมันมันยาก ยากเกินจะจะคิดค้นน่ะ ซึ่งมันก็ยากจริงๆเพราะคนจะคิดค้นได้เองน่ะคือต้องพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราเราเชื่อในการตรัสรู้ของท่านเนี่ยเราก็จะ มาลองฟังท่านดูว่าเออท่าน มีเหตุผลอะไร ในการที่บอกว่าไม่ตายนะมันมีอ่าใช่ไหม อาชาตังอ่ะมีนะ อย่างเงี้ย ไม่เกิดนะมีอมตะเนี่ยมี ก็น่าสนใจเอ๊ะลองฟังดูซิ พอเราฟังฟังดูก็มีเหตุผล ใช่ไหมพระองค์ก็บอกว่าอ้าวแล้วตายมันมีจากเหตุอะไรล่ะ พระองค์ก็โยนิโสมนสิการไปเพราะอะไรมีชรามรณะจึงมี อ๋อเพราะชาติมีก็มันเกิดมาไงมันเลยตาย ใช่ไหม อ่า เนี่ยก็คิดง่ายๆอย่างนี้ก่อนใช่ไหม อันนี้ก็คิดต่ออ้าวแล้วเกิดมันมีเพราะอะไร ใช่ไหมอ่า ทำไมต้องเกิด ก็มันมีที่เกิดสิ ใช่ไหมไอ้พวกปลามันมีที่เกิดก็ไปเกิดเป็นปลา ที่เกิดมันไอ้นกก็มีที่เกิดเกิดเป็นนก แต่ละผืนนาก็มีที่เกิดของมันใช่ไหม สัตตานังไปยึดอะไรล่ะ ก็เลยรู้จักคำว่าภพขึ้นมา อ๋อเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ อ่า อ๋อต้องมีภพก่อนมีที่เกิดก่อนชาติมันจึงมีได้ อ่าแล้วถอยไปอีกอ่าแล้วภพภพมันมีที่เกิดมันมีมาได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม อ่าใช่ไหม ถ้าไม่ยึดมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมก็เพราะไปยึดเนี่ย เวลาฉีกกระดาษปุ๊บเนี่ยโยมก็เฉยๆแต่ถ้าเป็นกระดาษของโยม เป็นข้อสอบฉีกข้อสอบทิ้งเนี่ย ตายแน่ นะ เอาบัตรประชาชนมาฉีกทิ้งตายแน่ ของฉัน ใช่ไหมอุปทานโยมมีใช่ไหม ไม่ได้ฉีกตัวโยมเลยนะฉีกของนี่ของฉันนะ เห็นนะ มีความยึดมั่นอุปทาน ใช่ไหม ทีนี้ตัวเราเราหยิกเจ็บเอานี่ตัวเราเราบอกตัวเราใช่ไหม อุปทานมีภพมีชาติมีชรามรณะมีก็ ย้อนถอยขึ้นไป ก็เลยเป็นสายของการเกิดขึ้นแห่งความตาย แล้วทีนี้ธรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดมาแต่เหตุถ้าเหตุดับเนี่ย ธรรมชาติมันก็จะดับด้วย ถ้าสองเกิดแต่หนึ่งถ้าหนึ่งดับสองต้องไม่มี ใช่ไหม ดังนั้นชรามรณะมีมาแต่เกิดถ้าเกิดไม่มีเอ๊ะแก่ตายมันจะมาได้ยังไง ใช่ไหม พระองค์จึงถามพระอานนท์อานนท์เนี่ยถ้าชาติเนี่ยมันไม่มีโดยประการทั้งปวงเลยเนี่ย แก่และตายจะมีขึ้นมาได้ไหมใช่ไหม เหมือนถ้ากระดาษเนี่ยมันไม่มีแล้วกระดาษขาดมันจะมีมาได้ยังไง ใช่ไหม กระดาษดับจะมีได้ยังไง เพราะกระดาษไม่มีมาตั้งแต่เกิด นั่นคือชาติไม่มีเกิดไม่มีโดยประการทั้งปวง แก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่หนอคือชรามรณะจะมีได้ไหมพระอานนท์ก็บอกไม่ได้ พระองค์ก็บอกใช่ จริงๆมันก็เหมือนเหมือนง่ายนะ แต่ แต่การจะคิดได้เองเนี่ยมันคิดยาก แต่พอฟังแล้วคิดตามเนี่ยไอ้พอรู้ได้ นะพอรู้ได้งั้นพวกเรานี่แผนกรู้ตามทั้งนั้นนะแล้วเรียกสาวกไง
ขอโอกาสแทรกตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอาจารย์
เอออืม
จริงๆแล้วเรารู้นะครับ
อืม
รู้ตามที่ทรงตรัสสอน
ใช่
แต่ว่าเมื่อรู้แล้วเนี่ยยังไม่พาหลุดพ้น
อืม
ก็เลยต้องฝึก เพราะอีตัวที่มันรู้เนี่ยก็คือสัตตานังมันเกาะวิญญาณที่รู้
ใช่ อืม
แต่จริงๆแล้วการหลุดพ้นคือไอ้เจ้าสัตตานังมันต้องทิ้งวิญญาณเลยต้องฝึกให้มันทิ้ง
ต้องฝึกใช่
แต่จะบอกไม่รู้ไม่ใช่นะครับเพราะรู้แล้วนะครับ
เออ ใช่ใช่
ทิฏฐิเราถึงตรงตรงว่าเออเดี๋ยวเดินมาถูกทางแล้วอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่เนี่ยรู้ละสมมติรู้อ่ะ
ครับ
ชาติเป็นเหตุให้เกิดชรามรณะแต่พอชาติเกิดไม่ทิ้งแน่
ไม่ยอมทิ้งครับ
<laughs> เลี้ยงไว้
ครับ
<laughs> เลี้ยงสักหน่อย
แล้วโดยเฉพาะกามคุณห้าเนี่ยครับ
อ่าฮะใช่เสร็จเลย
ก็รู้ว่ารู้ว่าเป็นเป็นมูดคูดเป็นภพ
อ่า อ่าฮะ
แต่สุดท้ายก็อยากจะลงภพลงมูดคูดเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่
เพราะมันยากที่จะฝืนกลับออกมาแล้วก็วางลงนะครับ
มันยาก ใช่ อ่าทีนี้พอทิ้งไม่ได้จะทำยังไง พระเจ้าก็เมตตาสอนอีกนะทิ้งไม่ได้เหรอ ก็ บริโภคพอดีอ่าเห็นไหมใช่ไหม เอออาหารนี่ไม่กินไม่ได้ไม่กินตายนะ อืมแล้วฉันยังปล่อยวางกายไม่ได้อ่ะฉันต้องกินก่อนอ่ะอ่าโอเคงั้นกินพอดีอ่าอยากกินของอร่อยก็กินไปแต่กินพอดีนะ ก็ถ้าเกิดโยมห้ามตัณหาความอยากในการกินได้ระดับหนึ่งนะจริงไหม เพราะของ อร่อยก็ต้องกินเกินพอดีหน่อยอ่ะ <laughs> แต่โยมคุมให้กินพอดีได้นี่ไม่ธรรมดา เรียกว่าเป็นการกินอย่างมีเงื่อนไขอ่าใช่ไหม <laughs> หรือการฟังเพลงก็ฟังพอดี นะ การดูก็ดูพอดีแต่ถ้าอยากดูแบบอริยะก็ทัศนานุตตริยะอ่าใช่ไหม หรือสวนานุตตริยะฟังแบบอริยะอ่า อันนี้คือแนะนำวิธีฟังแบบปุถุชนอ่าใช่ไหม ก็มีให้หลายระดับนะเรียกว่าความลุ่มลึกของธรรมะเนี่ยลุ่มลาดเหมือนหาดทรายค่อยๆลึกไปเรื่อยๆเราก็เลือกเลือกธรรมะให้เหมาะกับคนถ้าคนนี้ยังรับอันนี้ไม่ได้เอาอันนี้ไป ใช่ไหม ยังกินเหล้าอยู่เอาสัมมาวาจาไป <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม
เออเดี๋ยวขอโอกาสอีกข้อนะครับอาจารย์
เออ
เออพอดีคุยถึงเรื่องนี้ก็เลยถ้าถ้าคุยถึงเรื่องจำได้ว่าพระ พระพุทธเจ้าเขาบอกว่าการ ทำร้ายตนเอง
อืม
เป็นบาป ไม่ไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าหมายถึงว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะไม่สามารถหลุดพ้นได้
อ่า อ่า ไม่อะหลุดได้อะ
อ๋อ อ๋อ คือคืออย่างเงี้ยพอดีช่วงเนี้ยผมก็คุยกันเรื่องธรรมกับแฟนบ่อยเหมือนกัน
อ่า
ก็เคยบอกเขาบอกว่าคือตัวผมเนี่ยถ้าเป็นโรคอะไรที่แบบ
อืม
ร้ายแรงเราตั้งงบเอาไว้ระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งถ้าเรารักษาไปแล้วคือมีงบต่อแหละ
อืม
แต่ผมบอกเขาว่าหยุดแล้วผมก็
ตายดีกว่าอ่าเดี๋ยวงบหมด
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวจะตายสองคน
แต่แฟนเขาก็บอกว่าเอาแล้วปล่อยให้ จะปล่อยให้คือเอาแล้วเขาจะทนปล่อยให้เราแบบ ตายไปได้ไง
อ๋อไม่เป็นไรฉันมี เอ็ม บี สาม ให้เธอ
อ่าใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็บอกเขาบอกว่า ไม่เป็นไรให้ผมฟังไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่คือเขาก็บอกเอาเลยแต่ผมก็คิดเอ๊ะอย่างนี้เหมือนกับเราอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเราเราเราทำร้ายตนเองเปล่าสมมติถ้าเราก็สามารถที่จะรักษาได้นะฮะแต่เราอ่ะพอแล้วเราถึงจุดหนึ่งแล้วแล้วก็จะคิดเองว่ารักษาไปยังไงยังไงมันก็ต้องตาย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อืม
อาจจะไม่ตายตอนนี้ก็อีกหน่อยก็ต้องตายนี่คิดเองนะ
อืม
ก็เลยคุยกับเขาอย่างนี้
อ่าฮะ
ก็เลยตรงเนี้ยเลยไม่แน่ใจว่าก็คือก็คงไม่ไม่ผิดใช่ไหมฮะถ้าเราคิดอย่างนี้
ก็ ก็เราคิดว่าเราจะพอใจแบบตายแบบธรรมชาติไง ใช่ไหม อ่าไม่อยากมีอุปกรณ์เยอะอ่า <laughs> ขอตายแบบธรรมชาติ เหมือนเกิดอยู่ในป่าบอกผมก็ตายธรรมชาติอยู่แล้วอยู่ในป่าใช่ไหม พวกเก้งกวางอยู่ในป่าใครไปรักษามัน ใช่ไหมมันป่วยมันก็นอนซมอยู่จนหาย <laughs> ใช่ไหม ครูอาจารย์แต่ก่อนเหมือนกันนะท่านก็พิจารณาท่านไปวิเวกตามป่าเขาเนี่ย เออท่านป่วยท่านก็เอ๊ะทำยังไงเออแล้ว หมูหมากาไก่มันมันใครไปรักษามันนะ ใช่ไหมเก้งมันนอนอยู่มันป่วยมันก็นอนสมจนหายอ่ะนะร่างกายก็รักษาตัวมันเองได้เราก็บอกภรรยาบอกว่าผมขอตายธรรมชาติ <laughs> ใช่ไหม
ครับครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงครับอาจารย์พอพูดถึงตั้งงบเนี่ยถ้าอยู่กันสองคนเนี่ย
อ่าฮะ อืม
คนไปก่อนจะได้เปรียบอะครับ คืออาจจะใช้งบเลยไปถึงของ คนข้างๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นคนข้างๆจะเหลืองบแค่ซื้อวิทยุ
น้อยหนึ่งเออ เออ
อย่างนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องของสังขารธาตุขันธ์จริงๆแล้วผมผมเห็นด้วยที่ว่า
อ่า
ตามควรดีกว่าตามเหตุดีกว่าเพราะกระต่ายกระโดดไปทั้งวันทั้งวี่อายุยาวสุด
เออ เออ ใช่ ใช่
ก็ห้าปี
ใช่
คอเลสเตอรอลไม่มีนะครับ
เออ
แต่เต่าเนี่ยอายุเป็นร้อยปีนะครับเชื่องช้าที่สุดคอเลสเตอรอลคงเต็มเลือดอายุมันร้อยมันก็ต้องร้อยมันต้องถึงร้อยมันถึงจะตาย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เหมือนคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเขาก็บอกว่าก็เต่าก็ไม่ได้ออกกำลังกายมันอยู่เป็นร้อยปีว่าแล้วก็ขออยู่แบบเต่าก็แล้วกัน
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
อะไรมันก็ ผมว่ามัน
ไม่แน่นอนเนาะ
ไม่เกี่ยวข้องกันนะ
เออยอมรับกรรมไปคนสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมใช่ไหม
วิบากนะครับ
อ่า
ครับ ครับสาธุครับ
ใช่ <laughs> รักษาตามสมควรนะ ดูตามสมควร แต่ดูแล้วมันจะไม่หายก็ขอตายธรรมชาตินะ
ครับขอ อนุญาตสอบถามพระอาจารย์นะครับ
ตรงไหนเอ่ย มองไม่เห็นล่องหนหรือเปล่า
ครับผม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับ ในฐานะที่ผม ยังเป็นผู้ใหม่อยู่นะครับ
เออ
ก็มาวัดนี้เป็นครั้งแรกครับในชีวิต
เออ
ผมได้มีโอกาสได้ศึกษาพุทธวจนะในทาง YouTube นะครับผมวันนี้ผมรู้สึกว่า มีคำถามอยู่ติด ค้างคาใจมานานนะครับ
เออ
คือผมเห็น ในฐานะในอนาคตนะฮะแต่ปัจจุบัน ยังไม่ได้เป็นนะครับในอนาคตผม จะไปเป็นครู สอนพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ
อืม
ทีนี้ผมอยากจะสอบถามพระอาจารย์ว่าในหลักสูตรในวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็น คำที่แต่งใหม่อยู่ด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นคำที่แต่งใหม่แต่ทีนี้เราจะมีวิธีการยังไงที่ จะไม่ให้เรา สอนเด็กไปทางที่ ผิดนะครับ
อ๋อ
ครับผมก็เลยอยากจะ สอบถามพระอาจารย์ให้พระอาจารย์ช่วยแนะนำให้หน่อยครับ
อ๋อก็แยกแยกแยกส่วนข้อมูลเอา บอกนี่คำแต่งใหม่เขาพูดงี้นะ เขาแต่งใหม่นี่บัวสี่เหล่าพระเจ้าบอกบัวสาวละสามเหล่า อ่าแล้วก็ให้ข้อมูลทั้งสองทางไง
แล้วแล้ว
อ่าอันนี้พระพุทธเจ้าพูดอันนี้แต่งใหม่แล้วเราก็เทียบข้อมูลให้เลยใช่ไหม
ถ้าเป็นในข้อสอบอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเราไปตรวจข้อสอบเด็ก
ในข้อสอบอันนี้เพื่อสอบเพื่อผ่านนะ
อ๋อ
อ่าแต่เวลาไปสอนลูกเนี่ยอย่าเอาในข้อสอบไปบอกนะ
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้ว แล้วทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราสมมติว่าในข้อสอบมันถามว่าบัวมีกี่เหล่าแต่ในหลักสูตรข้อเฉลยบอกว่าสี่เหล่าเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ
อือหือ เออ
แต่ทีนี้
ตอบสี่ไปเลย นะเออตอบให้สอบผ่านอ่าใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เหมือนว่าถ้าข้อสอบมันบอกว่าโลกแบน ตอบไปเลยโลกแบนแล้วโยมจะได้ร้อยเต็มก็เอาไปเลย
อ๋อ
นะแต่จริงๆโลกมันกลมใช้แก้วน้ำอย่ายึดแก้วน้ำ
ครับอ๋อ ครับผมขอบพระคุณมากครับ
เวลาล้าง แก้วน้ำ ก็ไม่ยึด แล้วก็ กินแล้วก็ล้างด้วย นะ การล้างก็ไม่ใช่ว่าจะยึด ล้างเพราะเพื่อใช้ต่อ อาจะได้มีคุณภาพชีวิตดีหน่อย ดีกว่ากินแก้วเน่านะใช่ไหม ล้างก็ล้างดีๆ ล้างดีก็ไม่ใช่ว่ายึด เห็นใครล้างดีว่ายึดก็ไม่ใช่นะ ก็ต้อง พิจารณาแยกแยะด้วย
ขอโอกาสครับอาจารย์ ผู้ใหม่ครับจะสอบถามนิดนึงครับเพราะว่า ปฏิบัติมาสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็สงสัยว่าการบรรลุธรรมกับสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันไหมครับ
ไม่อะ สมาธิเพื่อช่วยในการบรรลุธรรม เมื่อจิตเธอเป็นสมาธิแล้วธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เนี่ยพระองค์ธรรมทั้งหลายปรากฏคืออะไร คือเราจะเห็นสัจจะความจริงว่าธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยมีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา จะเห็นสัจจะความจริงตรงนี้ซึ่งจะได้มาจากสมาธิ สมาธิก็คือการทำให้จิตเนี่ยมีอารมณ์อันเดียว อย่ามีหลายอารมณ์ พระองค์บอกว่าละการเพ่งอนาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย ให้เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว พอเพ่งในอารมณ์อันเดียวก็เรียกว่ามีจิตตั้งมั่นแล้ว
แล้วเป็นเป็นไปได้ไหมครับที่ไม่ได้สมาธิแต่บรรลุธรรม
ก็ต้องได้อะ เพราะถ้าไม่ได้ ไม่ได้จิตตั้งมั่นแม้แบบใดแบบหนึ่งเนี่ยก็จะไม่เห็นการเกิดดับ เมื่อไม่เห็นการเกิดดับ ก็จะบรรลุธรรมไม่ได้ ก็ต้องอาศัยทั้งสองอย่าง สองอย่างเนี่ยพระองค์ก็เรียกสมถะกับวิปัสสนา
เอ่อแล้วในในสมัยพุทธกาลนะครับที่
อือฮึ
มีสาวกอ่าได้ได้ฟังนะครับฟังธรรมแล้วก็บรรลุเลยอันนี้คือเป็นเป็นการใคร่ครวญ
อืม
ในการเห็นการเกิดดับ
ใช่
ในขณะนั้นเลยโดยไม่ต้องมีสมาธิ
มีหมดพร้อมแล้ว
มี เอามีแล้วใช่ไหมครับ
การมีไม่ต้องมีนานนะมี ลัดนิ้วมือเดียวก็เป็นแล้ว
ถ้างั้นแสดงว่าการบรรลุเนี่ยก็คือไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องอ่า
ใช้เวลานาน
อาใช้เวลานานใช่ไหมครับ
ขณะจิตเดียวฟุบก็ได้
หลุดก็คือหลุดตอนนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ได้หมดตามอินทรีย์ของสัตว์
อ๋อ
ใครอินทรีย์แก่กล้าก็บรรลุเร็ว มีอินทรีย์มีอะไรพระองค์ก็แยกศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
เอ่อคราวนี้ถ้าเกิดเห็น เห็นเกิดดับแล้วแต่ยังไม่บรรลุ อันนี้ก็คือยังเราอินเอ่ออินทรีย์เรายังไม่พอใช่ไหมครับ คือคือเราเราเห็นว่าจิตเนี่ยมันมีการเกิดดับ
อ่า อืม
ครับแต่ว่ามันเราเราก็ยังไม่ไม่ไม่ปล่อยวางตัวจิตนั้นได้ครับ
ใช่ใช่ มันยังเห็นไม่มากพอเพราะอินทรีย์เรายังอ่อนไง เหมือนเราอยากเลิกเหล้าอ่ะแต่เลิกไม่ได้สักทีก็เห็นโทษมันอยู่กินแล้วปวดหัวอ้วกเหม็นไม่ดี รุ่งขึ้นกินต่อยแล้วนะ อย่างเงี้ย แต่ก็เห็นโทษมันอยู่ก็เห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆก็วันหนึ่งก็ต้องเลิก
เอ่ออีกอีกข้อนึงนะครับ เอ่อ ในการที่วิญญาณเนี่ยไปไปตั้งอยู่ในอายตนะทั้งหกเนี่ยสมมติว่าสมมติเราเราเห็นเห็นรูปแต่พอเห็นรูปเสร็จปุ๊บเราได้ยินเสียงวิญญาณเราไปตั้งอยู่ในเสียงอันนี้ก็คือการดับจากรูปแล้วไปเกิดไปไปตั้งในเสียงถูกไหมครับ
อ่า อืม อ่าอ่า
อ๋อก็จะเวียนไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
อืม
ตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมครับอ๋อ
อืมอืม ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์
อ่าฮะ เนี่ยการทำงานของวิญญาณ พระองค์จึงให้เห็นว่าไอ้การทำงานเนี่ยมันเป็นการทำงานของธาตุตามธรรมชาติ ไม่มีใครไปสั่งไม่มีใครไปจัดการดูแลบงการอะไรไม่มี เหมือนฝนตกแดดออกมันก็ เป็นธรรมชาติของมัน เรียกว่าตถาตามันเป็นเช่นนั้นเองอวิตถาตาไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญถตาจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น และเป็นอิทัปปัจจยตาคือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าตามธรรมชาติเป็นอย่างนี้ อืมเชิญ
พระอาจารย์คะกับกับนมัสการนะคะ
อ่า ฮะ อ่า
มีมีพระสูตรอันหนึ่งค่ะพระสูตรหนึ่งที่ยังสงสัยอยู่เกี่ยวกับสมาธิภาวนาสี่อย่าง
อ่า อืม
อย่างแรกข้อหนึ่งก็คือดูกรภิกษุทั้งหลายสมาธิภาวนาที่อบรมแล้วเพื่อความเป็นสุขเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมมีอยู่
อืม อ่า ใช
ข้อ่สองก็คือเพื่อความได้เฉพาะซึ่งญาณทัสสนะ
อืม
ข้อสามเพื่อสติและสัมปชัญญะที่มีอยู่
อ่าใช่
ข้อสี่เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย
อ่าใช่
คราวนี้ข้อหนึ่งเนี่ยอ่านแล้วก็คือฌานหนึ่งถึงฌานสี่ เพื่อความเพื่ออยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าลองดูก่อน
นะคะ คราวนี้ข้อสองข้อสองก็บอกเพื่อความซึ่งได้ญาณทัศนะเนี่ย
อ่า
อธิบายว่าในในพระสูตรบอกว่า
กำหนดแสงสว่าง
ใช่
อือฮึ
ค่ะจิต เอ่อเป็นจิตที่เปิดเผยไม่มีอะไรห่อหุ้ม
อือฮึ
อบรมจิตให้มีแสงสว่างอันนี้เพื่อญาณญาณทัศนะ
อืม ใช่
ก็เลยสงสัยว่า คำว่าจิตเปิดเผยไม่มีอะไรห่อหุ้มอะค่ะ
อือฮึอืม
แล้วก็ญาณทัศนะ ผลผลที่ได้คือญาณทัศนะเนี่ยหมายถึงอะไรอะค่ะ
ก็มีพระองค์ตรัสในในพระสูตรหนึ่งว่า พระองค์เนี่ยจำแสงสว่าง ได้ แล้วก็ทำให้เห็นเทวดา เห็นสวรรค์
อืม
แต่เห็นแล้วก็ ไม่ได้ยินเขาคุยอะไรกันแล้วก็พูดตอบโต้ไม่ได้
อืม อืม
พอทำได้ดีขึ้นชำนาญขึ้นก็ได้ยินเขาพูด แต่พูดตอบโต้ไม่ได้พอชำนาญอีกระดับหนึ่งก็คุยตอบโต้กับเขาได้
อืม
อย่างเงี้ย
อันนี้หมายถึงหูทิพตาทิพไหมคะ
นี่ ก็น่าจะประมาณนั้นใช่
เกี่ยวกัน อ๋อ
ได้ยินเสียงทั้งเสียงมนุษย์และเสียงอันเป็นทิพย์นะอย่างเงี้ยในที่ไกลและที่ใกล้
อ๋อ
นะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้พระองค์ก็ก็บอกแล้วว่าก็ยัง ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ใช่ไหม
คราวนี้มีความสงสัยว่าข้อแรกเนี่ยเป็นฌานหนึ่งถึงฌานสี่ข้อนี้จะเกี่ยวกับฌานฌานห้าขึ้นไปไหมคะ
อ่า อ่า
ญาณญาณทัศนะเนี่ยค่ะตาทิพย์หูทิพย์เนี่ยค่ะ
เอ่อ ถ้าเอาเอาอันนี้ก่อนว่าฌานมีแค่สี่
ฌานมีแค่สี่
อ่าห้าไม่มี
อ่า
นะถ้าห้าต้องเรียกเป็นสมาธิเพราะพระเจ้าจะไม่ใช้คำว่าฌาน
ค่ะ อ่า อ๋อค่ะ
ฌานจะใช้สุดแค่สี่
ค่ะ
อ่าแต่สมาธิก็จะมีเลยไปอีก
จะมีเลยไปอีกคราวนี้จะจะจะอยู่ในข้อนี้ไหมคะญาณญาณทัศนะ
อ่าใช่ อยู่
ใช่ไหมคะ
พอตัวถึงตัวฌานที่สี่เนี่ยก็สามารถทำพวกนี้ได้อีกเหมือนกัน
อ๋อ
เรียกว่าเป็นจิตที่ควรแก่การงานอ่อนโยน
งานจิตที่การงานอ่อน
จะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกพระองค์ก็เปรียบเหมือน
อืม
เหมือนช่างทองที่ เผาพอดีปะพรมน้ำพอดีตรวจตราพอดีก็เป็นเนื้อทองที่อ่อนโยนก็นำมาทำเป็นทองรูปพรรณได้
อืม อืม
พระองค์ก็มักจะบอกเสมอว่าพอถึงจตุตฌานปุ๊บเนี่ยก็น้อมจิตไปเพื่อปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณทิพยจักขุโสตอันเป็นทิพย์อย่างนี้
อืม
อ่า
อืมอ๋อก็คือข้อข้อสองก็คืออันนี้ตาทิพย์หูทิพย์นะคะญาณญาณทัศนะ
ตัวข้อหนึ่งก็ได้
ข้อหนึ่งก็ได้
ตัวข้อหนึ่งก็ได้แต่ตัวข้อหนึ่งเนี่ยต้องถึงจตุตฌาน
ฌานสี่จตุตถฌาน
ใช่
ค่ะ
อันอื่นยังยังไม่ได้
ค่ะ
อ่า
คราวนี้ข้อสามข้อสามที่บอกว่าเป็นไปเพื่อสติสัมสัมปชัญญะ
สัมปชัญญะใช่
อันนี้ต่างจากฌานที่สี่จตุตถฌานคำว่าสติสติบริสุทธิ์ยังไงอะคะ
อ่าฮะ ก็คือ ตัวฌานหนึ่งสองสามสี่ที่โยมได้เนี่ย โยมอาจจะไม่ได้ข้อที่สามก็ได้ คือโยมไม่เห็นเกิดดับ
อืม
ก็ไม่ต่างกับพวกปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่น ที่เขาทำสมาธิได้ที่เขาทำฤทธิ์ได้
อืม
แต่เขาก็ไม่เห็นเกิดดับ
เกิดดับ
ซึ่งเกิดดับคืออริยสัจสี่
ค่ะ
ไม่สามารถทำลายความเป็นตัวตน ในจิตได้ หรือความเป็นตัวตนในนามธรรมทั้งหลายได้
อืม
เพราะไม่เห็นแง่มุมเรื่องของอัตตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตน อย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็คือประเด็นข้อที่สาม
ประเด็นข้อที่สาม
ที่สามที่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ
สัมปชัญญะ
ใช่
ก็คือยังยังไม่เห็นเกิดดับเหรอคะ
ยังไม่เห็นเกิดดับ
ยังไม่เห็นเกิดดับ
ใช่
กับกับสติบริสุทธิ์ในฌานในจตุตถฌานนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต่างต่างกันไหมคะ
ก็บริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วยังไง ก็ก็แค่นั้น
อ๋อ ก็แค่นั้น
เหมือนจิตประภัสสรประภัสสรแล้วยังไง
ก็แค่นั้น
ใช่ก็แค่นั้นแล้วก็ที่สุดก็ดับอยู่ดี ใช่ไหม
เออ
อ่า
ค่ะคราวนี้ข้อสี่ก็คือเห็นขันธ์ห้า
อือฮึ
ตั้งอยู่เกิดขึ้นดับไป
ใช่
ก็เพื่อความสิ้นสิ้นอาสวะ
อาสวะใช่ใช่
อ๋อ ยังสงสัยว่าคำว่าสมาธิภาวนาตรงนี้ค่ะสี่อย่าง
อ่าฮะ
อันนี้ ก็คืออานาปานสติการการที่เราเจริญให้มากอบรมให้มากก็คือการทำอานาปานสติให้มากใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่
อันนี้ใช่ไหมก็จะได้สี่อย่างอันนี้แล้วแล้วแต่ผลผลที่ได้ว่าใครว่าใครจะได้ตรงไหน
ใช่ ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อโอเค
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ อ่า อานาปาเป็นเหตุให้ได้สมาธิทุกระดับเลยได้หมดเลย นะเป็นบาทฐานได้หมด อันนี้ก็รวมสมถะวิปัสสนาไว้ให้มรรคมีองค์แปดก็ถูกย่อเหลือสอง สมถะกับวิปัสสนา สมถะเป็นยังไงมีแง่มุมยังไงวิปัสสนา จริงสั้นๆก็คือสมถะก็คือจิตมีอารมณ์อันเดียว แล้วก็วิปัสสนาก็คือเห็นการเกิดดับแค่นั้นแหละ